คุณผู้ชมคะ อย่างกรณีของมาเลเซียค่ะ เขาระงับการส่งออกไก่ ปรากฏว่ากระทบกับสิงคโปร์แบบเต็มๆเลยนะคะ เพราะว่าสิงคโปร์นำเข้าไก่จากมาเลเซียคิดเป็นหนึ่งในสามของการนำเข้าทั้งหมด และเรื่องนี้ค่ะทำให้ตอนนี้ร้านข้าวมันไก่ในสิงคโปร์ขายดีเป็นพิเศษค่ะ ร้านข้าวมันไก่ในสิงคโปร์หลายแห่งเลยนะคะ มีลูกค้ามาเข้าคิวเป็นจำนวนมากๆเลยค่ะ นับตั้งแต่มีข่าวว่ามาเลเซียจะระงับการส่งออกไก่ ซึ่งมีผลตั้งแต่วันที่หนึ่งมิถุนายนที่ผ่านมา สร้างความกังวลให้กับชาวสิงคโปร์ไม่น้อยนะคะ เพราะว่าสิงคโปร์นำเข้าไก่จากมาเลเซีย คิดเป็นหนึ่งในสามของการนำเข้าทั้งหมด โดยไก่ <coughs> ที่ไก่ที่สิงคโปร์นำเข้าจากมาเลเซียเนี่ยนะคะ จะเป็นไก่มีชีวิตทั้งหมด โดยจะถูกส่งมาเชือดในสิงคโปร์ค่ะ เจ้าของร้านมันไก่บางคนนะคะบอกว่ามันจะต้องใช้ไก่สดในการทำข้าวมันไก่ ถ้าหากว่าไม่มีไก่สดเนี่ยก็อาจจะต้องปิดร้าน เพราะว่าไม่อยากจะใช้ไก่แช่แข็ง ซึ่งจะทำให้รสชาติของข้าวมันไก่เปลี่ยนไป หรือไม่ก็อาจจะทำเมนูอื่นมาขายแทนนะคะ โดยประเทศที่สิงคโปร์นำเข้าไก่มากที่สุดอันดับหนึ่งคือบราซิลค่ะ มีปริมาณครึ่งหนึ่งของการนำเข้าทั้งหมด รองลงมาคือมาเลเซียแล้วก็สหรัฐอเมริกาค่ะ สำหรับมาตรการระงับการส่งออกไก่ของมาเลเซียนะคะ เขากำหนดตัวเลขไว้ที่ สามล้านหกแสนตัวต่อหนึ่งเดือนนะคะ โดยมาตรการนี้ค่ะ มาเลเซียนั้นจะใช้ไปเรื่อยๆ จนกว่าปริมาณการผลิต และราคาไก่ในประเทศจะมีเสถียรภาพ ในขณะที่ก่อนหน้านั้นนะคะ อินโดนีเซียค่ะ ก็ใช้มาตรการระงับการส่งออกน้ำมันปาล์มมาแล้วนะคะ เพื่อแก้ปัญหาราคาสินค้าแพง แล้วก็ป้องกันการขาดแคลนในประเทศด้วย แต่ว่ามาตรการดังกล่าวเนี่ยอินโดนีเซีย <coughs> ใช้ไปไม่ถึงเดือนนะคะ ก็ถูกยกเลิกค่ะ ซึ่งรัฐบาลของอินโดนีเซียนะคะ ให้เหตุผลว่าเนื่องจากปริมาณสินค้าในประเทศสูงเกินความต้องการของตลาด และที่สำคัญค่ะ มาตรการห้ามส่งออกน้ำมันปาล์มเนี่ยกระทบ กับชาวสวนปาล์มอย่างหนักก็เลยถูกต่อต้านนะคะ เพราะว่าคำสั่งห้ามส่งออกเนี่ยทำให้ความต้องการผลปาล์มลดลง คำสั่งห้ามส่งออกน้ำมันปาล์มของอินโดนีเซียส่งผลกระทบต่อตลาดน้ำมันพืชทั่วโลก เนื่องจากน้ำมันปาล์มของอินโดของอินโดนีเซียนะคะ มีสัดส่วนสูงถึงหนึ่งในสามของตลาดน้ำมันพืชทั่วโลก และอินโดนีเซียเป็นผู้ผลิตน้ำมันปาล์มมากที่สุดในโลกถึงร้อยละหกสิบค่ะ ส่วนอินเดียก็ถือว่าเป็นอู่ข้าวอู่น้ำอีกแห่งหนึ่งของโลกนะคะ ได้ใช้มาตรการระงับการส่งออกอาหารเช่นเดียวกันค่ะ อย่างข้าวสาลีค่ะ อินเดียเนี่ยเขายุติการส่งออกไปตั้งแต่เดือนพฤษภาคมที่ผ่านมา และเมื่อวานนี้นะคะ ก็เพิ่งจะจำกัดการส่งออกน้ำตาลไม่ให้เกิน สิบ ล้านตันค่ะ ถ้าหากบริษัทใดต้องการที่จะส่งออกมากกว่านี้เนี่ยจะต้องขออนุญาตจากรัฐบาลอินเดียนะคะ ซึ่งมาตรการ มาตรการดังกล่าวนั้นจะมีผลไปจนถึงสิ้นเดือนตุลาคมนี้ค่ะ เป้าหมายของอินเดียนะคะก็เพื่อรักษาปริมาณน้ำตาลในประเทศให้เพียงพอต่อการบริโภค และควบคุมราคาในประเทศไม่ให้พุ่งสูงค่ะ ทั้งนี้อินเดียเป็นผู้ผลิตน้ำตาลรายใหญ่ที่สุดของโลก แต่ว่าในแง่การส่งออก อินเดียส่งออกมากเป็นอันดับสองของโลกของโลกนะคะ รองจากบราซิล ส่วนไทยส่งออกน้ำตาลมากเป็นอันดับสามของโลกค่ะ มาตรการระงับและจำกัดการส่งออกอาหารของหลายประเทศทั่วโลก สะท้อนให้เห็นว่าตอนนี้โลกกำลังเผชิญกับวิกฤตความมั่นคงด้านอาหาร ซึ่งหนึ่งในสาเหตุหลักก็มาจากการทำสงครามในยูเครนค่ะ เนื่องจากยูเครนและรัสเซียต่างก็เป็นประเทศผู้ผลิตอาหารรายใหญ่ของโลก หลังจากเกิดสงครามในยูเครนก็ทำให้ยูเครนนั้นต้องระงับการส่งออกอาหารหลายชนิด อย่างข้าวสาลีและข้าวโอ๊ต แต่ว่าเซอร์เกย์ ราฟลอฟนะคะ รัฐมนตรีว่าการกระทรวงการต่างประเทศของรัสเซียค่ะ มากล่าวโทษชาติตะวันตก ว่าเป็นฝ่ายที่สร้างปัญหาปลอมๆขึ้นมา ดังนั้นชาติตะวันตกเนี่ยจะต้องพิจารณาเรื่องนี้อย่างจริงจัง และไตร่ตรองดูว่าอะไรสำคัญกว่ากัน ระหว่างการประชาสัมพันธ์เรื่องความมั่นคงทางอาหาร หรือว่าควรจะแก้ปัญหานี้อย่างจริงจังค่ะ มีรายงานว่าวลาดิเมียร์ปูตินผู้นำของรัสเซียนะคะ ได้หารือกับผู้นำของตุรกีแล้ว เพื่อหาทางเปิดเส้นทางเดินเรือค่ะ เพื่อส่งออกอาหารจากยูเครนค่ะ คุณพรวดีคุณจิรชาตา